ผมสวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ วันนี้ลุงเด่นมาแอลบ้านหยาครับก็มีเมนูมานำเสนอแล้ว วันก่อนที่ไปกินบ้านป่าชาติมานะครับ ปากเป็ดนะครับนี่ครับ แต่ว่าวันก่อนทอดปากเป็ดนะแต่วันนี้ผมจะมีสูตรปิ้งครับปิ้งปากเป็ดแล้วก็ มี ไอ้ ปิ้งตับหมูครับโอ้โห มาเป็นยวงเลยนะครับตับหมู ปิ้งแบบหามๆนะครับ ปิ้งแบบน้ำตกแล้วเขาก็เอาไปจิ้มน้ำจิ้มกินครับอร่อยมากเดี๋ยวรอติดตามครับ ผมจะมักซีอิ๊วขาวรสดีถ้ามีเม็ดผักชีผมก็ใส่เม็ดผักชีหน่อยถ้าเป็นคนเมืองนะสูตรคนเมืองก็ใส่เม็ดผักชีหน่อยมันจะอร่อยครับ ครับผมเดี๋ยวก็ลุงเด่นก็จะมักเลยนะครับตับนี่ก็หรือว่าจะเอาตับ ปิ้งแบบไฟหามๆนะเป็นแบบน้ำตกนะครับจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มเจียวอร่อยหรือว่า อันนี้อาจจะเดี๋ยวดูก่อนถ้ามันสุกจ้าคนมาเยอะผมก็จะทอดเอาครับ มันยังแข็งอยู่ไง ปากเป็ดทอดครับอร่อยอภินันทนาการจากชีวิตคนบ้านนอกนะครับ แกเป็นผู้จ้างกับเจ้าของร้านขาย ข้าวหน้าเป็ดชื่อดังก๋วยเตี๋ยวเป็ดชื่อดังในจังหวัดเชียงราย แกเจ้าของร้านเขาซื้อเป็ดมาเป็นตัวนะครับ วันหนึ่งเขาขายเป็น10ตัวเขาก็จะตัดปากล่างนี้ไว้แล้วก็ ฟิตไว้ให้แกไปซื้อที10วันก่อนแกไปเอา12กิโล <laughs> แล้วก็ได้ราคาพิเศษมากครับ เวลาเราไปซื้อในห้างกิโล200กว่าบาทแต่วันนี้มันอร่อยนะครับนี่ลิ้นมันครับ ตัดทอดมักแค่มักน้ำปลาก็อร่อยแล้วครับ นี่ครับ ครับ ก็เดี๋ยวรอให้มันหายแข็งแป๊บนึงแต่อันนี้ตับได้ปิ้งได้เลยครับนี่ ปิ้งกำหามแก้มเป็นกับแก้มตอนเย็นๆนะครับวันนี้มาแอวบ้านครับ แอวบรรยานะครับให้รอติดตามครับ ครับผมอันนี้หมักชุดแรกนะครับหมักใส่น้ำปลาหมักแบบ ด่วนๆไปก่อนเพราะว่ามาถึงเวลาที่กับแก้มนะครับตอนนี้แรงๆครับนี่ครับ ปากเป็ด หมักน้ำปลาเฉยๆนะครับ นี่โอ้โหกำลังเหลืองนะครับ ถ้าคนได้เคยกินมันจะถือว่าอร่อยมากปากเป็ดนะครับมีราคาโดยแปลงโดยในห้างขายกิโลละ200กว่าบาท สุดยอดครับ ครับเหลืองๆเลย ครับผมเดี๋ยวรอติดตามอันนั้นยังไม่ได้มักกันนะครับอันนี้เป็นชุดออเดอร์ครับ รอติดตามครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะหมักกันนะครับ
โยกเหียมาให้
ก็เอา ปากเป็ดโอ้ว่า
สามคนเนี่ย
จะ ทอดแต่ว่าปิ้งก็ เอาย่างอร่อยเลยครับ นี่ครับ
ส่วนนักก็มากิน
พี่นันทนาการจากชีวิตคนบ้านนอกนะครับ
คนได้กินบุหรี่
แล้วก็เอา
ใส่ย่างจะเสียบนักกว่าคนอื่นเลยเนี่ย
อันนี้ตะกี้ใส่กับน้ำปลานะตอนนี้ผมจะใส่นี่รู้ แต่ผมก็เริ่มได้นี่นะครับ มันแรงแล้ว บ่ใส่เม็ดผักชีนะ ผู้เรียนโรงเรียนจะใส่เม็ดผักชีนะครับซอสน้ำมันหอยนะครับ ก็ น้ำมันหอยซีอิ๊วขาว ปิ้งแต่ว่าต้องปิ้งไฟอ่อนๆต้องใจเย็นๆนะถ้าใจร้อนนี่มันจะจบเลยมันจะ ไหม้มาอร่อยครับเพราะยิ่งใส่ซอสน้ำมันหอยมันเป็นแป้งครับ ใส่น้ำปลาไปหน่อย ครับ น้ำจิ้มก็ยังไม่ได้ทำแต่ว่ากินกันแค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับมากินข้าวบ้านนะครับ คลุกเลย ใช้เวลาหมักหน่อยนะครับพริกไทย ถ้าไม่มีพริกไทยยิ่งแจมเม็ดผักชีพวกนี้ครับทุบใส่ พอย่างไฟเหลืองๆอร่อยดีครับ ครับ หมักเลยก็ยังเหลือเยอะนะตับก็ยัง กำลังย่างไว้ชุดนึงนะครับแต่หมดละเดี๋ยวย่างเรื่อยๆครับ ครับหมักกัน ครับผมเดี๋ยวไปย่างเลยครับ หมักแต่ว่ามันต้องตอนขันหมักเนี่ยมันต้องหมักไว้กำมันจะว่าหมักแล้วก็เอาไปปิ้งเลยมันก็จะ มันมาเข้าเนื้อครับมันจะจางนะผมว่า ครับ หมักไปสัก5 นาที10 นาทีครับแล้วก็เอาไปปิ้งเลยครับ ผมนะครับ หมักมาเกือบ10 นาทีก็เดี๋ยวเอาไปย่างเลยครับ ครับใจไฟอ่อนๆย่างนะครับมันจะเหลืองน่ากินดีแท้ๆ ครับผม ครับผมนี่ครับ
ต่อ
ตับนี่กำลังพอดีนะโอ้มือ พอหมักมาครับ นี่ครับ
แค่ไหน
พอเป็นน้ำตกพวกนี้มันจะอร่อยแล้วก็เอานี่
แค่ไก่นะที่ซื้อมาสองถุง
ปิ้งต่อเลยครับ ปากเป็ดนะครับ
20 บาทซื้อมาสองถุงซื้อไข่เป็ดเลย แค่ไก่เมืองนะต่อที่มา
ครับ หมักซอสซีอิ๊วขาวปิ้งหม้อแบบครับ
สุกๆดิบๆ
มันหากินยากนะถ้านะครับ เยอะเลย ผมได้มา6 กิโลครับนี่ครับ นะครับก็ย่างไปเรื่อยๆเลยครับ
ไหน
จึ๊บ เดี๋ยวเราติดตามครับ
เนี่ย ปีกอันนี้มันเอากิ่งเนี่ย
นะ
ปิ้งไปเลยไฟกำลังพอดีเลยแต่ว่าต้องมันปิ้งหน่อยเนอะนะครับ
หัวเก่านั่นกินแล้วมาบ้านมาจองอย่างเนี้ยขยะกันยัง
ปากเป็ดปิ้งครับเดี๋ยวรอติดตามครับ ครับผมนี่ครับโอ้โหกำลังเหลืองงามมาแล้วเนาะอะไรเนาะ
แกงส้ม
เอาซะ
โอ้มาวันสามวัน
ตามจริงตามสู้นะแต่ว่าคนกินมานักคนมาอยู่2-3คนบนไปปลูกข้าวกันครับวันนี้
ที่ไหน
คนเมืองเขาก็ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนครับ
มาแปลง
เพิ่นก็ไปปลูกข้าวปลูกนากันเนาะก็ ผมไม่เอาผมก็ ปิ้งไปรอครับหรือว่ากินไปเรื่อยๆมันมีเยอะครับ ลองปิ้งพอเหรอ อันนั้นพี่หนุ่มเหรอพี่หอมกำเหรอตืด โอ้โหนี่สมอขนาดเลย
ป้าก็จะนี่ซ้ำเหลืองเนาะ
กินกับน้ำจิ้มครับหรือว่ากินกับเป็นกับแก้มแมลงนะ จริงตับสู้นะแต่ว่าไม่ใครกินเดี๋ยวอิ่มอยู่ครับ เดี๋ยวผมไปตลาดแล้วก็กลับมาดูครับ
มันไม่แรง
เรื่องแบบสุดๆเลยครับนี่ ครับ
ถ้าวันไหน
โอ้นี่ครับแล้วก็เอาอุ้ย
แข่งตัวแล้วมาสวยอยู่
นี่ปากเป็ดทอดครับปากเป็ดปิ้ง
อะไรได้ไหนอ่ะจะได้ดูได้กินอ่ะ
เดี๋ยวเขาย่างในตรงนี้นิดนึง มันลำแต้ๆนะนี่ปากเป็ดนะครับเดี๋ยวผมจิ้มมาดูนะครับ ไปแล้วก็ไม่ใครกินกันอิ่มกันหมดแล้วเนี่ย <laughs> ไม่แต่คนนั่งปิ้ง ครับเดี๋ยวไปจิ้มมาดูเลยครับ
เออน่ะเนาะ
ครับอะไร จิ้มเหรอ
เป็นเบียดนี่ได้
เดี๋ยวอะไรแก
ฟังอยู่
เอามาเนาะ ง่ายๆเอาเลย นี่ครับ ปากเป็ดทอดปากเป็ดปิ้ง กินเป็นกับแก้มกับหน้าตอนเย็นๆนะครับ
ลำเกิน
จริงๆมันมีน้ำจิ้มเจียวมีน้ำจิ้มอย่างตัวมันจะหม้อขนาดนะ
น้ำจิ้มน่ะก็ได้มัน น้ำจิ้มเนี่ย
ไหน
มัน
จิ้มวาซาบิ น้ำจิ้มวาซาบิป่ะครับเดี๋ยวผมจิ้มพอก่อน
มันเกิน ล้ำ
กำลังแห้งมาลิ้นแต่ว่ามันอยู่ในที่มืดแสงมันอาจจะพอดีครับนี่ ลิ้นเป็ดนะครับ
เหมาะ
ใครได้กินแล้วก็
อร่อย
จริงมันต้องมีหลายมื้อกินนะอันนี้กินอันเดียวได้จะดึงลิ้นให้พอเนอะ มาทางในแสงอยู่ทางไหน ห่อนแต่ว่าหม้อนะคนนี้ครับ
กับน้ำจิ้มเลยกะ กับน้ำจิ้มวาซาบิเนี่ยเนาะนี่ คุณก็
จิ้มวาซาบิด้วยกัน
ล้ำเนาะ รสชาติดีขนาด มันเจอน้ำจิ้มเขากะ
เนี่ยจิ้มวาซาบิ มากินกับปลาดิบเด็กเจ้า
เนาะขนาด
ที่ไข่เกี้ยวน้ำผงอ่ะเนาะ
นี่จิ้มดูนะครับ หน้ามันว่าจิ้มใส่วาซาบิ
อร่อย
กำลังดึงมาพอดีดึงนี่ลิ้นมันนะครับส่วนของลิ้นของปากเป็ดปากเป็ดส่วนล่าง
กินร้อนๆห่อนๆอ่ะลำเดียว
ต้องกินตอนห่อนเนี่ยโอ้
เนี่ยเนาะ
ครับ ครับผม ครับสเต็ป2กำลังเริ่มนะครับ กำลัง
ไปพูดแล้ว
นี่กำลังพอดีครับ นี่กำลังเหลืองใจจะสถานเยอะครับต้องไปนอนใจเย็นๆก็กินนะครับ จะอร่อยเพื่อนๆครับ
มันมาแฝงของหมูเขา
สุดท้ายนะครับ เดี๋ยวไปให้จิ้มเลย นะ
แม่ก็แม่พ่อแม่แม่ไปกินข้าว
เดี๋ยว
เร็วๆเลย
อ้าวชิมเลยครับนี่
อันนี้กับเขียดอันนี้กับปากเป็ด
ไหน ครับผมสวัสดีครับ เพื่อนๆคนไหน ที่ยังไม่ได้ส่งคลิปมานะถ้ามีคลิปก็ส่งมาให้ลุงเด่นได้นะครับลุงเด่นก็จะมา ตัดต่อแล้วก็เอาใส่ข้างหลังของคลิปนะครับมาร่วมสนุกด้วยกันนะครับก็ คลิปนี้เมื่อคืนไปกินข้าวบ้านย่ามานะครับก็ ปวดหัวตึ๊บๆเลยครับ ใครที่สะดวกนะก็ส่งมาให้ผมหน่อยนะครับอัดคลิปส่งมาทาง Facebook ก็ได้ครับ Facebook ผมก็จะอยู่ใต้คลิปของทุกคลิปที่ผมลงนะครับแล้วก็ ถ้าว่า ID Line ผมก็ ID Line ก็มีนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาลงไว้ใต้คลิปที่ผมทำนะครับ ถ้า Facebook ก็ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวเหมือนกันนะครับส่งมาทาง Facebook ก็ได้หรือว่าจะส่งมาทาง LINE ก็ได้นะครับ ความยาวก็ไม่จำกัดนะครับ ก็ขอให้มันมี สนุกสนุกร่วมเล่นด้วยกันก็ยาวแค่ไหนไม่ว่ากันส่งมาได้เรื่อยๆนะครับก็ อยากให้เพื่อนมาร่วมสนุกเล่นด้วยกันนะครับก็ อยากจะให้บางทีคนส่งมาแล้วก็จะได้มีคลิปไว้ดูด้วยกันนะครับ สนุกสนุกดีครับ เก็บไว้ดูได้ตลอดเพราะมันอยู่ใน YouTube นะครับ ก็ ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ลุงเด่นด้วยนะครับ ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ ก็ เป็นการทำอาหารเหนืออาหารไทยแล้วก็ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ก็ตามภาษานะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ครับผมก็ คลิปนี้ก็เดี๋ยวจะปิดคลิปให้ดูเป็นบางคนนะครับ ที่ส่งเข้ามาขอบคุณนะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ ครับ อันนี้ step 2ถึง step 3แล้วกินกันหลายรอบมันพ่อมันเยอะนะครับ จิ้มแล้วกันนี้ อะไรจิ้มไหม
อันนี้มันลิ้นมันเหมือนกอ
จิ้มมันก็อร่อย
กะ
แต่มีน้ำจิ้มมาจิ้มเลยก็
ใจน้ำจิ้มมันนั่นกะเนี่ย
เอาจิ้มวาซาบิ
น้ำจิ้มวาซาบิเนี่ยเขาจิ้มอันนี้ก็ได้ ถ้าเขาจะให้มันลำนะ
บ่เกี่ยวได้
มันเนาะ
จิ้มจิ้มเกี่ยว
มัน
มันน่ะล้ำ
เดี๋ยวถือกัน
เหมาะ
หมดกินกำกันเหรอ เดี๋ยวจะดึงไอ้เอาลิ้นมันมามันต้องอร่อยแต่ลิ้นมันไง
มันเป็นลิ้นมันนะเหมาะ
ชุบ มันห่อน นี่ครับ ถ้าลำแต้มต้องกินจีแต่ว่านี่ของมันเยอะนะมันก็เลยกินแบบนี้ จิ้มเลย ชิมดูกันครับ โอ้โห ฮ้อน ฮ้อนฮ้อนขนาดเลย นี่แหละ น้ำนอกก็มี กับสตอ พักกันเต็ม ข้างล่างนะครับถือว่าอร่อยครับ แต่มันหายากจริงคือว่าขอบคุณ ชีวิตของบ้านนอกคุณเอาพิจารณาการมาให้นะครับ อร่อยครับ ปากเป็ด ย่างครับ โอเคนะครับคุณเราบ้านทุ่งกับโรงเรียนพากินพาเที่ยวครับ
ไก่สูตรรสเด่นๆแบบบ้านๆใส่แบบขามบอนแซ่บแซ่บอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ลุงเด่นน้ำเด้อมา แซ่บ
ดูคลิปกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่น พากินพาเที่ยวเฟี้ยวสุดๆกันด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะ
ฝากกดติดตามลุงเด่นพากินพาเที่ยวด้วยนะครับ นำเสนออาหารมากมายนะครับ แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวครับขอบคุณครับ
ดูคลิปกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่น พากินพาเที่ยวกันด้วยนะจ๊ะ